สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ ZRC X Combo เนาะ คลิปนี้นะครับเรามาสรุปนะครับ patch อัปเดตที่เข้ามาในส่วนของวันที่ 21 นี้กันนะครับว่าวันนี้ ใน Cabal มีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติม CABAL Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับวันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม CABAL Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆทุกๆยอดการเติมเงินนะครับเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม CABAL Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท โดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว GVIP ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละ 2 บาทเท่านั้นเองนะครับตัว GVIP เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลดตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ
ในส่วนของ Patch Note วันนี้นะครับ Patch อัปเดตประจำวันที่ 21 พฤศจิกาเนาะก็มีการอัปเดตนะครับตั้งแต่ตอนบ่ายโมงนะครับเซิร์ฟอัปเดตแต่ว่าผมต้องขออภัยก่อนเลยคือผมไม่ได้ live stream นะ วันนี้ขอมาเป็นรูปแบบของคลิปอัปเดตแล้วกันนะครับตัว Patch Note นะครับมีอัปเดต2 Dungeon นะครับเป็น Tower of Undead B3F Part 2 นะแล้วก็เป็นดัน Legend Arena นะครับแล้วก็มีกิจกรรมใหม่ๆนะครับอีกเพียบเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับในส่วนของ Service นะครับก็ปิดปรับปรุงนะครับได้ทำการแจกพวกของชดเชยนะพวกแหวนวันเกิด พวกใบดัน พวกยาอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เราข้ามไปได้เลยเนาะนะครับเรามาที่หัวข้อสำคัญนะของ Patch Note วันนี้ก็คือในส่วนของ dungeon นะครับตัว dungeon Tower of Undead B3F นะครับ part 2หรือว่า เป็นดันเทมพัสจีนแดงนะครับที่หลายคนเรียกกันหรือว่าดันเขาม่วงนะครับอาจจะแล้วแต่ความถนัดเนาะอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยว่าเพื่อนๆเรียกกันแบบไหนก็ได้ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมเรียกเจ้าตัว dungeon เนี้ยว่าดันเทมปัสจีนแดง เหตุผลที่เรียกแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าตัวดันนี้เนี่ยมันเป็นดันที่ก๊อปปี้ดันเทมปัสมาแบบเรียกได้ว่า 90% เลยแล้วกันนะครับ เป็นดันแบบดันจีนแดงของแท้นะครับ ของแท้แบบของแท้จริง ๆ นะครับ วิธีในการซื้อใบดันเนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อนะครับใน shop ได้เลยนะครับใน Inventory Shop นะด้วยที่ในราคา 2M นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็หมวดหมู่ dungeon นะครับแบบนี้ นี่แล้วรูปร่างหน้าตานะครับของตัว dungeon นะครับจะเป็นแบบนี่นี่นี่อยู่นี่นะครับนี่ ตัวใบ dungeon เนี่ยจะมีมูลค่านะครับอยู่ที่ 2M นะในการลงซึ่งอันนี้ถือว่าดีนะใช้ ALZ นะครับในการลงแล้วก็เป็นดันที่เรียกว่าต้นทุนไม่สูงมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้เพื่อนๆได้ฟาร์มกันใน patch นี้นะครับเพราะว่าในส่วนของดันตัวเทมปัสจีนแดงหรือว่าดันเขาม่วงเนี่ยมันเป็นดันที่เอาไว้ลุ้นของจำพวกแหวนบวก4ไม่มีแหวนเทมปัส drop นะครับไม่มีแหวนเทมของ rare ในนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับมีอุปกรณ์เป็นพวกของ Arcadium Palladium แต่ไม่ใช่ของหลักที่สามารถฟาร์มได้ขนาดนั้น เพราะว่ามันก็ไม่ชุดแอม14 มันก็คงไม่ได้ drop ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยของที่เราจะฟาร์มนะครับในดันเขาม่วงเนี่ยเป็นไอเทมประเภทแหวนบวก4นะครับนั่นคือของ rare ประจำ dungeon ของดันนี้นะครับ โดยที่ตำแหน่งที่ตั้งของ dungeon นะครับเพื่อนๆจะอยู่ตรงกลางบัดดี้ไอซ์นะครับที่เดียวกันกับดันเทมปัสเลยนะครับตัวหน้าดันนะครับจะอยู่ด้านล่างของดันเทมปัสนะครับคือดันเทมปัสเนี่ยเป็น B3F ถูกไหมแต่ว่าดันนี้เนี่ยเขาม่วงน่ะจะเป็นB3F Part 2นะครับซึ่งตัวดันนี้นะครับเป็นดัน drop ของแบบ Individual ก็คือ drop ของเขาเรียกว่า drop ของใครของมันนะครับเหมือนเทมปัสเลยนะครับสมมติลงเป็นตี้ของก็ drop ในตี้ทุกคนนะครับตัวไอเทมนะครับที่เป็น signature อย่างที่บอกนะครับพวกผ้าคลุมนะครับพวกของนะเป็น Arcadium Palladium นะครับแต่ว่าของ rare จริงๆ ของดันนี้นะที่คนส่วนใหญ่ลงมาฟาร์มกันเนี่ยมันคือแหวน Critical Ring นะครับแล้วก็แหวน Ring of Luck บวก4นะครับถ้าเราไม่นับพวกเจาะพวกมอไซค์นะครับพวกเนี่ยไอ้พวกมอไซค์พวกเจาะมันเป็นของ rare อยู่แล้วถูกไหมอ๋อแล้วก็จะมี rune นะครับ rune Ignore Penetration ด้วยแต่ว่าของที่มีมูลค่าสูงมากนะ ก็จะเป็นแหวนบวก4 2 อันนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัว dungeon นะครับสามารถ auto ได้นะครับสามารถวน loop ได้นะครับแล้วก็ต้นทุนดันเนี่ยไม่สูงนะสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าดันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งดันที่ถ้าลงไหวนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับมา auto แทนเทมปัสได้เลยเพราะว่าดันเนี่ยเป็น part 2ก็จริงนะครับแต่ว่าความยากเนี่ยง่ายกว่าเทมปัสเยอะมากสิ่งที่มันยากก็คือในปกติเนี่ยคนไม่ค่อยลงกันเพราะมันเกลือเท่านั้นเองนะครับอันนี้เนี่ยสำหรับใครที่แบบอยากจะลงมาผ่าน ALZ เพื่อหาวงหาแหวนหรือหาของพาราเดียมดันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมนะครับสำหรับใครที่สนใจก็มาลองฟาร์มกันได้แต่ว่าอาจจะต้องใช้ไอเทมเยอะนิดนึงแหละถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โหดเท่าเทมปัสแต่ว่าก็ถือว่าเป็นดันที่โหดประมาณนึงเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่ง dungeon ที่เข้ามาใน patch นี้ก็คือตัวดัน Legend Arena นะครับเลเวล180 ดันนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นดันวัด damage ละกันนะครับตัวดัน Legend Arena เนี่ยเป็นดันที่เอาไว้หลายคนก็ดันแจขาวเนาะเอาไว้ลงเก็บสะสมนะครับตัว Token of Baldus นะครับซึ่งตัว Baldus เนี่ยเอาไว้แลกของนะครับได้อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นตัวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกต่างหากให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้รายละเอียดในส่วนนี้แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ดันที่เอาไว้ฟาร์มเงินนะครับอยากให้เข้าใจแบบนี้ตัว Baldus เนี่ยไม่ใช่ดันที่แบบเอาไว้ฟาร์มแบบว่าสแปมลงหลายๆรอบนะครับไอตัว เทมปัสจีนแดงเนี่ยเรายังสแปมจำนวนรอบเพื่อลุ้นของ rare ได้นะครับแต่ว่าอันนี้จะไม่ใช่แบบนั้นนะครับตัวเซิร์ฟนะครับมีการคูณเซิร์ฟนะครับตามปกติเนาะรอบนี้เป็นรอบที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับเข้ามาเป็นกิจกรรมผมชอบหินครับนะครับอันนี้กิจกรรมนี้ใบเฟิร์นบอกว่าค่อนข้างคุ้มนะครับหน้าฟาร์มนะครับแต่ว่าตัวเงื่อนไขกิจกรรมเนี่ยอาจจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงตรงที่ตัวกิจกรรมนี้นะครับจะให้เพื่อนๆนำหินนะครับมาแลกเป็นตัว ticket ซึ่งเจ้าตัว หินที่ใช้นะครับในการแลกของกิจกรรมนี้เนี่ยตัว Chaos Stone นะครับ1เม็ดเนี่ยใช้หิน Chaos Core 50 ชิ้นนะตัวหิน Highest Stone เนี่ยใช้หินขาว 50 ชิ้นนะครับแล้วก็ตัว High Stone เนี่ยใช้หินแดง 50 ชิ้นนะครับก็ถ้าเป็นในตัวของตัวที่เป็น Bronze Ticket เนี่ยมันจะใช้ตัว Chaos Stone นะครับตัวเนี้ย2ชิ้นนะครับถ้าเป็นอันนี้ก็ใช้อย่างละ2นะครับคือแลก2ชุด แต่ถ้าเป็นตัว Silver Ticket เนี่ยเพื่อนๆแลกตัวหินพวกนี้แค่อย่างละชุดงงไหมคือเราต้องเอาหินนะครับอย่างละ50อ่ะมาเพื่อแลกหินกองใหญ่เนี่ย1กองนะครับตัวบอนเนี่ยใช้หินกองใหญ่2กอง ตัว Silver ใช้หินกองใหญ่กองเดียวนะครับอันนี้คือเงื่อนไขในการแลกตัวกล่อง ticket นะครับในตัว Golden Ticket นะครับก็จะมีในส่วนของตัว Violet Stone ซึ่งถามว่า Violet Stone เนี่ยมาจากไหนนะครับ Violet Stone นะครับได้มาจากการที่เปิดกล่องนะครับ ซับซ้อนนิดนึงนะกล่อง Bronze Ticket ที่เราทำคลิปไปเมื่อกี้นะครับที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยข้างบนนะครับที่แลกมาเนี่ยเวลาเปิดนะครับมันมีโอกาสได้ตัว Shiny Jewel of Nyx นะครับหรือว่าเจาะ Chaos ใช่ไหมแล้วก็พวกประดับนะครับบวก8บวก4นะครับแล้วก็รวมถึง Ruby Box Sapphire Box Diamond Box แล้วก็ Emerald Box ในส่วนของตัว Silver Ticket นะครับ หรือว่าไอ้กล่องที่2เนี่ยเวลาเปิดก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเพิ่มประดับนะครับพวก charm พวก talisman นะครับพวกอะไรอย่างนี้เข้ามานะครับตัวของ Gold Box นะครับก็จะมีในส่วนของตัวกันแตกนะครับเข้ามาเพิ่มเติมเป็นของ rare คือมีแต่ของแพงแน่นอนอ่ะมีแต่ของไม่ใช่ใช้ว่าแพงแน่นอนก็ไม่ได้แต่ว่ามีแต่ของที่มูลค่าสูงแล้วกันนะครับมันจะมีแพงมากแพงน้อยเนาะทีนี้เนี่ยไอตัว Violet Stone นะครับที่เราใช้ในการแลกกล่องทองนะครับงงไหมเนี่ย Violet Stone ที่ใช้ในการแลกกล่องทองเนี่ยได้มาจากการที่เพื่อนๆเปิดกล่องนี่นะครับเห็นไหม Ruby Box เราสะสมตัว Violet สีม่วงเนี่ย30 อันเพื่อมาแลกกล่องนะครับกล่องโกอันนี้นะครับเดี๋ยวถ้างงเดี๋ยวผมทำคลิปเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง
ซึ่งของรางวัลนะครับที่เราจะได้จากการเปิดกล่องนะครับไอตัว Violet Stone เนี่ยมันมาจากการเปิดกล่องเป็นแพ็คเลยนะครับอย่างผมตัวอย่างให้ดูอีกรอบนึงนะครับตัวกล่องตัวนี้นะครับที่ผมจะเปิดเนี่ยมันคือกล่อง Carnelian Box ใช่ไหมเวลาเราเปิดเนี่ยเราจะได้ทั้ง Carnelian นะครับแล้วก็ตัว Violet Stone เลยแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่มันจะเป็นแพ็คคู่แบบนี้ หมายความว่านะครับตัวโปรโมชั่นนี้เนี่ยตัวแพ็กเกจไอตัวกิจกรรมนี้เนี่ยเวลาเพื่อนๆเปิดนะครับเปิดกล่องไม่ว่าจะเป็นกล่องบอนหรือว่ากล่อง silver ก็ตามนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะทำการสุ่มนะครับอย่างสมมติกล่องบอนเนี่ยเพื่อนๆก็สุ่มนะครับในการรับ Shiny Jewel นะครับหรือว่าประดับ Effector หรือจะรับกล่องบล็อกนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆได้กล่องบล็อกเนี่ยไอตัวกล่องบล็อกเนี้ยก็จะได้แน่นอนการันตีก็คือตัว Violet Stone นึกออกไหมแล้วก็จะได้ประดับแน่นอนนะครับเนี่ยสมมติเมื่อกี้ผมเปิดได้ตัว ประดับในส่วนของตัว Carnelian Box อย่างเงี้ยเราก็จะได้ Carnelian 1ชิ้นแน่ๆ แล้วก็ได้ Violet Stone แน่ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดกล่อง Gold Ticket นะครับ เพื่อนๆต้องเปิดกล่องเล็กๆ เหล่านี้นะครับ กล่อง Silver กล่องบอนพวกนี้นะครับ แล้วก็เก็บสะสมตัว Violet Stone เนี่ยเพื่อมาเปิดกล่องใหญ่กล่องนี้อีกทีหนึ่งที่มีพวกกันแตกประมาณนี้นะครับ
กิจกรรมหนึ่งก็คือตัวเหรียญดันมันเลิศนะครับ ก็คืออันนี้ง่ายนิดนึงนะครับ เอา Cabal Base นะครับ 2,500 ชิ้นบวกกับเงิน 50M มาที่ NPCU เมืองบัดดี้ไอนะครับ แลกเป็นเจาะ Chaos เนาะนะครับ อันนี้ไม่ยาก ตัว Random Box นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาใน patch นี้เหมือนกันนะครับ ก็ตัว Random Box เนี่ยจะเป็นการใช้ Force Gem นะครับในการสุ่มของนะ ซึ่งของที่อยู่ในกล่องเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Force Gem 8 ล้านนะครับการแตกใบแอมนะครับเงิน ALZ นะครับการแตกขาวการแตกประดับขออภัยครับเจาะขาวแล้วก็ potion ต่างๆนานานะครับรวมถึงตัว ALZ Potion ด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวทำคลิปเปิดไหมนะเดี๋ยวว่างในทีนึงนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นการขายตัว dungeon package นะครับเป็นกล่อง dungeon กล่องสุ่ม dungeon นะครับราคา 2M ก็จะสุ่มดัน135ส้มเขียว 130 125นะครับแล้วก็ 120 เนาะนะครับแล้วก็มีการส่งมอบยศตามปกติ แล้วก็มีการเพิ่มนะครับ ALZ ที่ได้หลักการจบดันนะครับตัว Tower of Red B3F เนี่ยจบดันเพื่อจะได้เงินคืน 1.5M ได้ Cabal Base 3 ชิ้น แล้วก็ตัว Steamer Casey เนี่ยได้เงินเพิ่มเป็น 5M แล้วก็ Cabal Base 4 ชิ้น ที่สำคัญคืออยากให้โน้ตตรงนี้ไว้นิดนึงก็คือตัวดันเทมปัสจีนแดงเนี่ย ต้นทุนในการลงดันมันอยู่ที่ 2M ใช่ไหม เราลงดันรอบหนึ่งเราได้คืน 1.5 เท่ากับว่าต้นทุนในการลงดันจริงๆเนี่ยมันมีแค่ 1.5M เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าถูกมากถ้าใครลงไหวผมแนะนำนะ ให้ลองไปลงดูนะครับสำหรับดันเทมปัสจริงแดง จริง ๆ ดันมันอย่างที่บอกครับ ดันมันก็ถามว่าโหดไหมมันก็ค่อนข้างดุแหละ ถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวดันโดยทั่วไปมันไม่ใช่ดันที่ใคร ๆ ก็จะแบบมาลงกันได้แบบอย่างอิสระขนาดนั้น แต่ถามว่ามันยากจนถึงขั้นที่auto ไม่ได้ไหมมันไม่ได้ยากเท่าเทมปัสอยู่แล้ว แต่ถามว่าเกลือไหมเนี่ยอย่างที่แจ้งให้ทราบอะครับต้นทุนรอบหนึ่งเฉลี่ยตกแค่ 500K เองเพื่อนๆ มันแทบจะแบบเรียกได้ว่าไม่มีต้นทุนเลยก็ว่าได้เพราะว่า 500K นี่จริงๆ เราขายหินเม็ดหนึ่งก็น่าจะคืนทุนแล้วด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะก็มาลองปล่อยบอทกันดูได้ ที่สำคัญคือคลิปนี้นะครับเรามีแจก item code กันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้นะครับ item code ไปใช้กันนะครับผม
มีแจก item code นะครับใครก็ตามนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับทุกชื่อไม่มีเงื่อนไขเลยนะคอมเมนต์อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นอีโมจิสติกเกอร์กดไลค์แนะนำคำถามหรืออะไรก็ตามนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับผมจะนำรายชื่อทุกท่านไปสุ่มเพื่อแจก item code แล้วเดี๋ยวผมจะประกาศหน้าเพจอีกทีหนึ่งนะครับก็อาจจะใช้เวลาภายในวันอาทิตย์นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำการเล่นกิจกรรมนี้กันเนาะอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมทำการแจกนะครับ item code ให้กับคนที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็ผมจะทำการสุ่มลงแฟนเพจเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ item code ก็คลิปนี้มาร่วมสนุกกันได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเรามาร่วมสนุกกัน สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใน live stream นะครับฝันดีล่วงหน้าด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ